Everyday expression นะคะในหน่วยที่ หนึ่งจุดสาม นะคะก็คือสำนวนในชีวิตประจำวันทำไมเราต้องจะต้องมารู้ด้วยนะคะว่าจะมีสำนวนอะไรบ้าง เพราะว่าในชีวิตประจำวันเราจะต้องมีคำที่เราจะต้องใช้สื่อสารใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่ามันมีในส่วนอะไรบ้างนะคะ ในส่วนแรกนะคะก็คือในเรื่องของการทักทายหรือว่า greeting นะคะทำไมเราจะต้องมาเรียนรู้นะคะ เพราะว่าในชีวิตประจำวันในการทักทายของเราเราก็ต้องที่ใช้คำว่ากาลเทศะถูกไหมคะ เราจะต้องรู้ว่าถ้าบุคคลคนนี้เราจะใช้ทักทายแบบไหน ถ้าจะทักทายกับอาจารย์ต้องทักทายแบบไหน กับเพื่อนต้องทักทายแบบไหน นี่ค่ะ เราต้องเรียนรู้ว่ามีส่วนไหนบ้างในส่วนของการทักทาย greeting ของเราก็จะมีอยู่ สี่ แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกนะคะก็คือ general greeting formal ก็คือการทักทายแบบเป็นทางการนะคะ เรามาดูในส่วนแบบที่ สอง ต่อนะคะ general greeting informal ก็คือการทักทายแบบไม่เป็นทางการ สาม greeting a person you haven't seen for a long time formal ก็คือการทักทายกับผู้ที่ไม่ได้พบกันมานาน แบบเป็นทางการต้องมีแบบเป็นทางการด้วยนะคะ greeting ต่อไปนะคะ ตัวที่ สี่ นะคะคือ greeting a person you haven't seen for a long time informal ก็คือการทักทายกับผู้ที่ไม่ได้พบกันมานานแบบไม่เป็นทางการ ตรงนี้นะคะที่จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันว่าเราจะใช้สถานการณ์แบบไหนกับบุคคลแบบไหนกันนะคะ มาดูว่าการทักทายแบบเป็นทางการ general greeting informal จะมีคำว่าอะไรบ้างนะคะคำแรกนะคะที่เป็นทางการนะคะ ถ้าเจอกันช่วงเช้าต้องใช้คำว่าอะไรคะเก่งมากเลยค่ะ good morning ใช่ไหมคะ ถ้าตอนเช้า แต่ถ้าตอนบ่ายเจอกันก็ต้อง good afternoon ถ้าตอนเย็นแล้วก็ good evening นี่แบบเป็นทางการนะคะ ตัวต่อไปนะคะ how are you How are you doing How is everything How is everything going How have you been keeping นี่คือเป็นคำทักทายแบบเป็นทางการนะที่สามารถนำไปใช้ได้ แต่โดยปกติแล้วเราก็จะใช้แบบ good morning แบบง่ายๆ ใช่ไหมคะ แต่ที่เสริมเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนักศึกษาก็สามารถที่จะใช้เพื่อเพื่อที่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ สามารถที่จะใช้ได้หลากหลายคำนอกเหนือจาก good morning ได้ ก็จะได้เห็นว่าโอ้เราก็มีเราก็สามารถใช้คำอื่นๆ ที่นอกจาก good morning ได้นะคะ ก็อยากจะให้ได้ใช้กันนะคะ มาดูแบบที่ สอง ที่เป็น general greeting informal ที่แบบไม่เป็นทางการนะคะ ใช้กับใคร ตรงนี้ก็แบบเป็นทางการคืออะไร แบบเป็นทางการก็คือที่ใช้กับเพื่อน ใช้กับคนสนิท ตรงนี้ก็คือจะแตกต่างกับแบบเป็นทางการเมื่อสักครู่นะคะ แบบเมื่อสักครู่ก็คือจะใช้กับบุคคลที่เราเคารพนับถือแบบอาจารย์นะคะ ก็ใช้ทางการไป แต่แบบที่สองนี่แบบไม่เป็นทางการก็จะใช้กับในหมู่ที่สนิทกันเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ใช้ให้ถูกต้องนะคะ ใช้คำว่าอะไรคะ Hi Hello แล้วแต่นะคะต้อง Hi Hello สามารถที่จะใช้ได้ Hello เนี่ยสามารถใช้แบบทางการหรือไม่เป็นทางการได้ แต่ว่าโดยปกติอะถ้าเจอเพื่อนกันเนี่ยเราก็จะใช้คำว่า Hi เฉยๆก็น่าจะได้นะคะ ตัวที่สองนะคะ ถ้าอยากจะรู้ข่าวคราวของเพื่อนสนิทเราหรือว่า คนใกล้ชิดเราก็สามารถที่จะทักทายต่อได้นะคะ What's up? What's new? Good to see you. How are things with you? How's it going? How's life been treating you? ตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะเป็นคำทักทายแบบไม่เป็นทางการที่เราใช้กับเพื่อนสนิทของเรานะคะ มาดูตัวต่อไปนะคะในเรื่องของการทักทายกับผู้ที่ไม่ได้พบกันมานานแบบเป็นทางการ อะไรคือสิ่งที่สามารถบ่งบอกได้นะคะก็คือ ในชีวิตเราก็คงจะต้องมีใช่ไหมคะที่เพื่อนที่เราไม่ได้เจอกัน เจอกันครั้งเดียวตั้งแต่สมัยเรียนประถม มัธยมจนถึงปริญญาตรีก็ไม่ได้เจอกันพอเจอกันอีกทีก็ตอนทำงานและตรงนี้ค่ะ สามารถที่จะใช้ทักทายกับเพื่อนที่เราไม่ได้เจอกันนานมากๆนะคะแล้วแต่นะคะว่าระยะนานของแต่ละคนจะประมาณไหนก็แล้วแต่แต่เนี่ยคำคำทักทายสำหรับบุคคลเหล่านี้นะคะ มาดูกันนะคะ It's been a long time นานมากแล้วที่เราไม่ได้เจอกันเป็นยังไงบ้าง It's been too long. What have you been up to all years? โอ้นี่เป็นปีเลยนะคะที่ไม่ได้เจอกัน It's always a pleasure to see you โอ้นี่ก็ยินดีนะที่ได้เจอกันอีกครั้ง How long has it been? I'm so happy to see you again. ฉันมีความสุขมาก ๆ เลยที่ได้เจอเธออีกครั้งอ่านี่ก็สามารถเป็นประโยคที่สามารถทักทายได้กับบุคคลที่เราไม่ได้เจอกันเป็นนานมากแบบเป็นทางการนะคะะมาดูตัวต่อไปที่แบบทักทายกับผู้ที่ไม่ได้พบกันมานานเหมือนกัน แต่แบบไม่เป็นทางการนะคะ Greeting a person you haven't seen for a long time แบบ informal นะคะ มาดูจะมีคำอะไรบ้างนะ ประโยคอะไรบ้างนะคะ It's been such a long time. Long time no see. Where have you been hiding? It's been ages since we last met. อ่าตรงนี้สามารถที่จะฝึกใช้ได้นะคะอาจารย์เชื่อว่านักศึกษาจะต้องมีเพื่อนบางคนของนักศึกษาที่นานแล้วไม่ได้เจอกัน และเมื่อได้มีโอกาสเจอกันก็สามารถที่จะใช้คำเหล่านี้ในการทักทายได้นะคะ